กิจกรรมที่จังหวัดพิจิตรครับวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณเสริมบุญที่บึงสีไฟส่งเสริมคุณธรรมควบคู่กับการท่องเที่ยวครับ ที่บริเวณสนามจักรยานสรานจิตมงคลสุขครับบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยคุณการศินีวงศ์เสงี่ยมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณนะครับเสริมบุญที่บึงสีไฟตามโครงการสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
โดยถูกบรรจุไว้ในแผนพัฒนาโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของการเชื่อมโยงประชาชนกับบึงสีไฟที่เป็นรูปธรรม การเสริมสร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่โดดเด่นของบึงสีไฟครับ